ทุเรียนเลี้ยงแดดไว้รอปลูกนะครับ ดูแลยังไงบ้าง มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันมีอะไรที่ต้องดูแลเนาะ อันดับแรกเลยนะฮะแมลงครับมาดูมาดูนี่แล้วปุ๋ยใส่ได้ไหมอ่าเดี๋ยวพาทำครับ เห็นไหมฮะ ไอใบลักษณะเนี้ยแมลงมาแล้วครับเนี่ยเพลี้ยจักจั่นไฟมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ดังนั้นเราเลี้ยงแบบนี้นะครับ เราก็ต้องป้องกันแมลงด้วยก็ ปุ๋ยถามว่าใส่ได้ไหม ตามบอลแนะนำเป็นสูตรนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ เพราะมันมีแคลเซียมนะครับฟื้นฟูระบบรากแล้วก็ทำให้ผนังเซลล์แข็งแรง แล้วก็มีกำมะถันเนี่ย ช่วยในการฟื้นฟูต้นนะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ สี่เม็ดนะฮะอย่าใส่เยอะ ก็ใส่อาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ มันอยู่ในถุงเนาะก็อย่าเยอะนะครับ อย่าเยอะ ถ้าเยอะมันก็มีโอกาสใบไหม้แล้วก็ตายได้นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรา ตัวสตาร์กันจีนะครับ ต้นเล็กก็ไม่ต้องเยอะครับ ช้อนหนึ่งก็ได้สักสามต้นเงี้ย เดือนละครั้งนะครับ ก็ชิดโคนต้นเลยนะครับอย่างเงี้ย ใส่ไปได้ครับ เอ่อต้นช้อนหนึ่งใส่ไปสามสี่ต้นได้นะครับ ก็มันจะออกฤทธิ์ ถือว่ากันแมลงได้นี่จากที่ทดลองมาก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาตั้งได้ สี่ห้าวันมาแล้วนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับการดูแลต้นให้สวยนะครับ เวลาเราพ่นปุ๋ยทางใบต้นไม้ก็ พ่นได้เลยครับ ปุ๋ยทางใบเนี่ยคือให้ได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังเลี้ยงอยู่นะครับ ให้ได้ทุกช่วงนะครับ เว้นปุ๋ยทางดินเราปลูกแล้วหนึ่งเดือนค่อยใส่ แต่ว่ากรณีในถุงแบบนี้ใส่แค่นี้พอนะครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับมาฝากกัน